ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมกับ TheMr.Iseeyou นะ ก็มาอยู่ในเกม EverPlanet นะครับตอนนี้ก็เรามาจะลงดันอีกแล้วครับคือ แต่ละคลิปผมลงแต่ดันนะ โอเค4คนเลยผมจะลงคนเดียวโอเคปะ คือลงดันอะไรวะวันที่ล่มสลายนะครับเลเวลมากกว่าเลเวล10โอเค เราเข้าไปเลย เรากลัวที่ไหนครับคือ เชี่ยอะไรเนี่ยคือ เลือดผมยังไม่เต็มเลยนะ โอเคเรายืนตรงนี้ก่อน รอเลือดเต็มก่อนนะทำไมมันไม่เต็มวะ คือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือไม่เข้าใจ โอเคทั้งหมดทั้งมวลเต็มแล้วผมขอรับภารกิจก่อน เฮ้ยรับภารกิจแล้วนะ รับภารกิจแล้วผมก็วิ่งครับคือวิ่งทำไม คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องวิ่ง โอเคเรามากำจัดเอ้ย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  โอ้เย่นี่ โอเค กำจัดไปได้1ตัว โอเคโอ้เย่แค่โอ้ โอเคเรากำจัดไปได้2ตัวเราก็กำจัดหัวหน้าใหญ่มันอีก โอ้เย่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 นี่ นี่เชาะเชาะเชาะโอ้โหไม่ นี่อ้าว เอ้ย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 ไม่มันหมุนกูหมุนกู มึงกล้าหมุนกูเลย ใครตายก่อนระวังกูกับมึงเนี่ยโอเคป่ะ นี่ โอเคเราขอไปเติมเลือดก่อน ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับโอเค ขออนุญาตมาเติมเลือดตรงฐานทัพโอเคป่ะ โอเคนะไอชา โอเคปั๊บ ไม่ไหวอ่ะนี่ นี่ไอ เอ๊ะ โอเค ยังไหวอยู่กับเบบี้ นี่ชาโอเค คือเราพร้อมจะลุยอย่างคือเลือดไม่เต็มห้าง่ายง่ายนะครับคือ โอ้โหแม่งมึงยกกองทัพมาขนาดนั้นเลยเหรอ คือกูอยากจะบอกว่านี่ โอ้โห มันเยอะไปนะครับคือเกรงใจกันมั่ง ไม่เกรงใจเลยใช่ไหม โอเคนั้นเราก็ลุยต่อว้า เฮ้ย เราจะไปทางไหนเนี่ย โอ้โหแม่ง2ตัวเลยเหรอ นี่ชอคอ ควัน เฮ้ยช็อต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  นี่เรียบร้อยคือ ซี่ไงเก เฮ้ย นี่ เฮ้ย skill นี้ไม่ได้ผลว่ะ อ๋อช็อตช็อต โอเค คือเรากำจัดมันเรียบร้อยแล้วโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ นี่เอง มันอะไรกันนักกันนะคือแม่งเกะกะเว้ย ตอนนี้ก็เวลาผ่านไป8 นาทีแหละ คือเราต้องรีบ โอเคป่ะ โอเค เฮ้ย แม่งมันช็อตเลย นี่ โอเคใช้ skill มั่วคือไม่รู้ว่ามันจะใช้ skill อะไรดี นี่ช็อต โอเคไป โอ้โหมันออกมาเยอะชิบหายเนี่ย คือเราต้องรีบไปแล้ว ไม่ได้คือเราต้องมาตั้งหลักจัดการพวกนี้ก่อนไอ้โอ้โห ขัดขวางขัดขวางเราต้องขัดขวางมันกำลังจะทำลาย อีก โอเค โอเค ในระหว่างนี้เราเลือดเราน้อยคือไม่พร้อมที่จะโจมตี โอ้เย่เย่โอเค อ่าฮะ เรียบร้อย แบบนี้มันจีจ้านะ โอเคปะเราขอจุดเทียนเวียนวน เวียนรอบกระบี่นี่แหละโอเคไม่โอ้โหชอโอ้โห เรียบร้อยครับคือ กิวมีกี่อันคือผมใช้หมดครับใช้มั่วๆแบบ มันไม่มีสเต็ปหรือหลักการใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล โอเคแม่งตัวแรก โอเคหายไปแล้วโอ้ย ช็อตกูอีก ร้อยคือเราไปจัดการหัวหน้ามัน นี่ เสกน้ำแข็งใส่ไหมนี่ โอเคครับตายไปอีกแล้ว โอเค ทีนี้เราก็มาจัดการไอ้เหี้ยนี่ครับคือไอ้บักเหี้ยนี่ โอเคครับคือแม่งจัดแม่งเลย เราจะได้แค่ที่โอ้โหแม่งหมุนหมุนหมุน โอ้ย โอ้ยโอ้ยสัตว์ เตะกระเด็นเลยโอ้ย โอเคเรียบร้อย มีตัวเอ๊ะมังกรมังกร เฮ้ย แม่ง เฮ้ยดูดมาก่อนนะกูไอ้ เฮ้ย นี่ เฮ้ยมันหลุดไปเยอะเกินไปแล้วอ๋อไปไม่ไหวไม่ไหว เยอะอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหมันเยอะ เยอะสัสเฮ้ยอะไรวะมีหัวแดงๆเนี่ยแม่ง หัวแอปเปิลหัวลูกดาววะโอ้ย เฮ้ยแม่งนี่ รู้ใช่มั้งว่าไผ่เป็นไผ่นะผู้ใดเป็นผู้ใดนะคือผม The Mr. ICU นะ คือพร้อมที่จะลุยได้ทุกเมื่อกด skill ก็มั่วไปเรื่อยๆนะ โอเคขอยืนสงบสติอารมณ์แป๊บนึง ก่อนที่จะไปลุยกันต่อ โอเคคือพร้อมแล้ว เฮ้ยตอนนี้เวลาเหลือ5 นาทีมึงจะทันไหมเนี่ย โอเค5 นาทีเองครับโอ้โหโอ้โหมันจะหมุน อันแน่ ตัวแรก โอเคไหม นี่โอ้โหมึง มี3เลยเลย นี่ ไอ้ล็อกขาเลยเลย ทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย นี่ โอเคเรียบร้อย โอเค จากนั้นก็จะการพวกเหี้ยนี่ก่อนนะโว้ย มันออกมาเยอะเหลือเกินเนี่ยไอ้ จะออกมาเยอะทำเหี้ยอะไรเนี่ย โหเราต้องรีบแล้วคือตอนนี้เหลือเวลา4 นาที ในภารกิจเราต้องเสร็จสิ้น โอ้เย่เย่โอ้เย่โอ้บาบาบ โอเคเรียบร้อยเอ้ยอะไรวะ นี่ ไม่ไอ้พวกนี้แหละ เฮ้ยมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้มันติด โอเคตาย นี่แม่งอะไรนักหนาวะเฮ้ยเฮ้ยโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาถึง อันสุดท้ายของเราอันนี้แหละสุดท้ายนะ สุดท้ายเปล่าวะ โอเคคือ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้น เราก็แค่กำจัดไอ้พวก เศษสวะนี้หมดก็พอคือ เราอย่าให้ไปทำลายไอ้ นั่นของเราครับ โอ้โห มึงไปเยอะขนาดนั้นเลยเลย คือกูบอกตรงๆแล้วแม่งมึงเยอะไป คือมึงเยอะไปนะ โอ้เย เย ไอ้โง่ไอ้เชี่ยคือ มึงมาเยอะขนาดนี้กูก็กำจัดให้หมดนะ ไอ้ นี่ เรามีหน้าที่ป้องกันครับป้องกัน โอเคยังเหลือเวลาอีก4 นาทีเฮ้ย4 นาทีบ้าอะไรครับคือ ไปดูเลขตัวหลังเมื่อกี้40 วินะโอ้โหแม่งเหลือเวลา2 นาทีเรา มีเวลาป้องกันเยอะแยะตาแปะนะครับคือ โอเคนี่ โอเคไม่มีแหละ กระโดดเล่นดึงดังดึงดังเพื่อ ให้เวลามันเดินไปเรื่อยๆโอเคบ้าเปล่าเนี่ย คือเราต้องไปซุยกับมัน นี่ โอเค โอเคโอเคเรากำจัดให้หมดครับ นี่ มาจากด้านไหนมาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ เฮ้ยมันหลุดไปได้ไงมันหลุดอย่าปล่อยให้มันหลุดลอยนวล เฮ้ย อ๋อ นี่ เราว่างจัดกับว่างจัด เราเขาให้ป้องกันฐานเราไม่ป้องกันครับเรา มาตั้งหลักใช้แบบ ไกลโคตรโคตรครับโคตรไกลไกลเลย นี่ โอเค เฮ้ย มันแบ่งเป็น2สาย เฮ้ยมันแบ่งเส้นทางเป็น2สาย เฮ้ยเราเห็นนี่ระยะมันเข้าใกล้เข้ามาแล้วโอเค เรียบร้อยคือ เดสมอลเล่ซี่แงแก่นะ โอเคไอ้เหี้ยนี้แหละไอ้พวกเหี้ยนี้แหละ มันเยอะนักหนาเยอะนักหนา คือมันเยอะจริงๆครับ โอเคแม่ง ตอนนี้ก็เหลือ30วิเราก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ เหลือ24วิ20วิโอเค รวมตัวของเราทหารมืด โอเคครับตอนนี้นับเวลาถอยหลัง10 9 8 7 6 5เอ้ยแม่งมันมาเลยโอ้โห skill มีเท่าไหร่เราใช้ไปหมดโอเคครับ โอเคครับคืออะไรวะ เคลียร์ดันแล้วคือเราได้อะไรเป็นของรางวัลนะได้หมวกครับได้หมวกประมาณนี้อะ เราก็รับมาเถอะครับคือไม่มีอะไร รับเสร็จทำไงวะ รับเสร็จก็ออกจากดันเลยโอเคครับสำหรับภารกิจ อะไรวะลงดัน วันที่ล่มสลายระดับต่ำผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็มาเจอผมใหม่กับ The Mr. ICU นะครับนะ วันนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อนนะผม